ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Laplace M กับผม MRSilver นะครับ ใน part นี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการเก็บ EP อย่างไงให้ไวๆนะครับ EP เนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ EP แบบแรกเลยก็คือ EP แบบจำกัดจำนวนที่เราได้รับต่อวันนะครับ ก็จะมี limit ของเขาอยู่ เมื่อเราเก็บเต็มแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถเก็บได้อีก แต่มันก็จะมีข้อยกเว้นบางกิจกรรมนะครับที่เราจะสามารถเก็บ EP ได้อยู่นะครับ อย่างเช่น quest main quest หลักของเรา หรือจะเป็นในส่วนของ 12 กลุ่มดาวนะครับ หรือกิจกรรมอื่นๆเดี๋ยวค่อยมาแนะนำแล้วกันนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มแรกกันเลยดีกว่านะครับ กับการเก็บ EP ไวๆที่จะแนะนำนะครับให้มันตัน เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเก็บวันหนึ่งไม่ตันด้วยซ้ำนะครับ ในกรณีที่เราไม่ค่อยมีเวลาเล่นสักเท่าไหร่นะครับ แต่อยากเก็บ EP ในอาณาจักรให้เต็มหรือให้ตันให้ครบตามจำนวน ก็ให้เรามาเน้นที่กิจกรรมอันนี้เป็นหลักเลยนะครับ ก็จะเป็นอีเวนต์ตามช่วงเวลา นั่นก็คืออีเวนต์อาณาจักรนะครับผม ซึ่งก็จะมี 7 ช่วงเวลาด้วยกันนะครับ มี 10 โมง 12นาฬิกา 14นาฬิกา 16นาฬิกา 18นาฬิกา 22นาฬิกา แล้วก็ 24นาฬิกา เรียกง่ายว่าทุกๆ 2 ชั่วโมงนะครับ แต่จะเว้นในช่วง 2 ทุ่ม เพราะว่าในช่วง 2 ทุ่มมันก็จะมีกิจกรรมอื่นๆ เดี๋ยวคนอื่นจะไม่ได้เล่นกันนะครับ แนะนำว่าควรที่จะต้องมาทำนะครับ มันจะมีอีเวนต์ให้เราทำอยู่นะครับผม บางอีเวนต์เนี่ยก็จะเป็นพวกคุ้มกัน เก็บของ หรือจะเป็นในส่วนของตี monster นะครับผมซึ่งแค่เรามาร่วมกิจกรรมนี้นะครับ แค่สกิดมอนตัว 2 ตัว เราก็จะได้รับ EP แล้วก็ชื่อเสียงของอาณาจักรแล้วนะครับผมที่เหลือเนี่ยเราก็รอกดให้กิจกรรมสิ้นสุดหรือรอเวลานั่นเองนะครับผมอย่างตอนนี้ก็อยู่ที่ 90% แล้ว ส่วนใหญ่อีเวนต์อาณาจักรเนี่ยมันจะไม่ค่อยยากทำง่ายนะครับ แล้วก็ไปไวด้วย เห็นไหมฮะผมแค่เข้าร่วมแป๊บเดียวเองในช่วงเวลานี้ผมก็ได้มาถึง 200,000 ซึ่งอันนี้เป็นแค่ quest แรกเท่านั้นนะครับ บางอีเวนต์ของอาณาจักรเนี่ยจะมีอยู่ 5 quest นะครับผม ส่วนใหญ่มันก็ซ้ำกัน อาจจะเก็บของ 2 รอบ แล้วก็ตีมอน 2 รอบ แล้วก็คุ้มกันอะไรพวกนี้ แต่นี้นะครับเราคุ้มกันก่อน แล้วเราก็มาที่อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือการเก็บของนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับเขาจะให้เราไปเป็นโจร แล้วก็ไปแย่งชิงของนะครับ ก็จะเป็นถังเหล้า ในกรณีที่เราติดธุระอื่นนะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรต่อแล้ว แค่เก็บอันเดียวก็พอให้เหมือนว่าเราร่วมกิจกรรม แต่ในกรณีที่เราอยากได้ EP เพิ่มมากขึ้น อยากทำคะแนนเยอะขึ้นนะครับ เราก็สามารถเก็บได้เรื่อยๆเลยนะฮะ เพราะว่ายิ่งเราเก็บเยอะเท่าไหร่นะครับ มันก็จะเป็นคะแนนของเราด้วย ยิ่งเรามีคะแนนเยอะนะครับ มันก็จะได้เกรด A EP ที่เราได้รับเนี่ยก็จะเยอะขึ้นตามไปด้วยนั่นเองแต่เกรด S ส่วนตัวเนี่ยผมยังไม่เคยได้นะ สูงสุดก็คือเกรด A นั่นเอง แต่ก็ได้ EP เยอะอยู่นะครับ มากกว่าเดิมนั่นเอง อยู่ที่ความขยันของเราเนี่ยแหละ ว่าเราจะเก็บของกิจกรรมหรือเปล่านะครับผม และนี่ก็เป็นภารกิจที่ 2 นะครับ สิ้นสุดอีเวนต์เรามาดูที่ 3 นะฮะก็ได้ประมาณ 200,000 แล้วก็ได้ค่าชื่อเสียงนั่นเอง ต่อมาฮะก็กดเข้าร่วมอีเวนต์ที่ 4 ได้เลย ซึ่งโดยรวมแล้วนะครับ ปกติอีเวนต์อาณาจักรเนี่ยจะลงแค่ 2-3 ครั้งก็เต็มแล้วนะครับ ในส่วนของ EP ที่เหลือถ้ามันไม่ได้รับแล้วนะครับ เราก็สามารถไปลงในส่วนของ dungeon ได้ ก็จะมี dungeon รับอุปกรณ์กับ dungeon รับการ์ดนะครับ ซึ่ง dungeon รับอุปกรณ์เนี่ยเราสามารถลงได้ทุกๆ 10 เลเวลเลยนะฮะ อย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับว่ามันสามารถลงได้ 3 ครั้งต่อ 1 ดัน ก็ให้เราเก็บทุกดันก็ได้ หรือจะเก็บเฉพาะดันที่น้อยกว่าเลเวลตัวเองสัก 10 เลเวลก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างในกรณีที่ผมเลเวล 50 ผมก็จะเก็บดัน 50 และก็ดันเลเวล 40 อาจจะถ้าว่างๆหน่อยเวลาเหลือนะครับ ก็มาเก็บดัน 30 เพิ่มเติม ส่วนดันเลเวล 10 กับ 20 เนี่ย อันนี้ก็ปล่อยผ่านไปได้เลยนะฮะ เพราะว่าดันเลเวล 40 ตีว่าดันหนึ่งเนี่ยมันจะได้ EP อยู่ประมาณ 130,000นะครับ 3 รอบ ซึ่งมันไม่พออยู่แล้วสำหรับ 390,000นะครับ ก็ให้มาลงดันนี้ต่อได้เลยฮะ แดนรับการ์ดจิตนะครับ ลงสูงที่สุดเท่าที่เราไปไหว ส่วนตัวนะครับผมก็อยู่ในส่วนของบทที่ 4 แต่แค่บทที่ 3 ชั้นที่ 5 หรือชั้นที่ 6 เนี่ย ก็จะได้ EP อยู่ประมาณ 300,000 กว่าๆแล้วนะครับ ถ้าเราลงไหวลงไปเป็นตี้ก็ได้เหมือนกัน ในกรณีที่เราลง 3 รอบเนี่ย ก็จะได้ EP ตก1 ล้านเลยทีเดียวนะครับ และถ้า EP อาณาจักรยังไม่เต็มอีกนะครับ ก็ให้มาส่งคุ้มกันนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้ได้ EP เยอะมากๆเลยทีเดียว 5 รอบนะครับ นอกเหนือจากการได้รับ EP แล้วเรายังได้ตัวนี้มาด้วยนะครับ ผมก็จะเป็นหีบพูด 8 โน้ต เป็นกล่องดนตรีเต้น อันนี้เอาไว้ช่วยในการเพิ่ม EP นอกเหนือจากอาณาจักรนะครับผม ต่อมานะครับ ถ้า EP ยังไม่เต็มอีก มันยังไม่ครบหลอดนะครับ ให้เรามาลง arena 5 รอบ หรือจะซื้อรอบเพิ่มก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าการลง arena 1 รอบเนี่ย เราจะได้ EP อยู่ประมาณ 70,000 90,000 แล้วแต่ระดับตามเลเวล ถ้าอยู่ในช่วงเลเวล 40 กว่านะครับ มันจะได้อยู่ประมาณ 70,000 นั่นเอง ก็เรามาหวดหน่อยแล้วกันเนาะ แต่นี่ก็คือ EP ที่เราได้รับ แหล่ง EP ต่อมาสำหรับ EP อาณาจักรนะครับ นั่นก็คือกระดานฝากงาน เราก็สามารถรี EP ที่ให้ได้ 10,000 ขึ้นไปก็ได้เหมือนกัน มันจะมีพวก 50,000 60,000 ด้วยเหมือนกันนะ ถ้าเราดวงดีอีกทางก็ยังได้ของ rare ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกดรับ 19,000 เลยแล้วกัน แล้วก็ไปทำในกรณีที่ EP อาณาจักรของเราเนี่ยไม่เต็มจริงๆ เราเลยช่วงเวลากิจกรรมมาตั้งหลายกิจกรรม ก็ให้มาบอทตาม map ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น map ตามเลเวลอย่างนี้ ซึ่งมันจะมี monster อยู่ตาม map อยู่แล้วนะครับ เราก็กด teleport หรือว่าไปได้เลย ถ้าถามว่าได้รับ EP เยอะไหมมันก็ได้อยู่พอประมาณตามระดับเลเวล ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ 60 70 80 ถ้าอยู่ในช่วงเลเวล 50 ก็อยู่ได้อยู่ประมาณ 100 นั่นเองนะครับ ก็ตีว่าเป็นหนึ่งตัวช่วยที่ เปิดบอททิ้งไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมและนั่นแหละก็คือวิธีที่เราได้รับ EP อาณาจักรที่จำกัดต่อวัน ต่อมาเราจะมาพูดถึงวิธีที่เราจะหา EP แบบไม่จำกัดหาได้จากไหนบ้างนะครับ ก็มาเริ่มที่อย่างแรกกันเลยดีกว่า ที่แนะนำและสำคัญมากไม่ควรลืมนะครับ นั่นก็คือทดสอบเปิดฟ้านะครับ ซึ่งจะเปิดเป็นช่วงเวลา ก็จะเปิดวันจันทร์วันพุธวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ตั้งแต่ตี 5เป็นต้นไป ซึ่งเงื่อนไขการเข้ากิจกรรมนี้นะครับ ผู้เล่นต้องสร้างตี้นะครับ3คนขึ้นไปและมีเลเวล 35 นะครับผมเงื่อนไขง่ายๆเขาก็จะให้เราสู้กับตัวละครในด่าน ซึ่งจะมีทั้งหมด 12 ชั้น แต่ในช่วงแรกเนี่ยเขาจะเปิดอยู่ 6 ชั้นก่อนนะครับ แล้วค่อยเปิดเพิ่มเป็น 9 แล้วก็ 12 ที่หลัง แต่ณปัจจุบันนะครับในช่วงเลเวล 40 กว่าเนี่ยเขาก็เปิดไปที่ชั้น 9 แล้ว แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะผ่านได้แค่ชั้น 6 นะครับ เพราะว่ามอนชั้น 7 ขึ้นไปเนี่ยจะโหดมากๆ อีกทั้งในกรณีที่เราอยากลงให้ผ่านจริงๆนะครับ เราควรที่จะต้องไปหาตี้กับผู้เล่นอื่น เพื่อมาลงกิจกรรมนี้นะครับผมสำคัญมาก จะอยู่ในช่วงระดับเลเวลนะครับ ยิ่งเลเวลสูงก็จะยิ่งได้เยอะ ในกรณีที่เพื่อนๆเลเวล 48 นะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณ 400,000 กว่าต่อ 1 ชั้น และก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเราผ่านไปสูงก็จะยิ่งได้เยอะขึ้นนั่นเอง อันนี้แหละเป็นตัวสำคัญมากที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนอาชีพได้ไว ก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับ ต่อมาก็คือการทำไร่ทำสวน ซึ่งการทำสวนของเราเนี่ยจะมี NPC มาคอยซื้อวัตถุดิบจากเรา ให้เราทำการขายให้เขาครบทุกคนนะครับผมเราก็จะได้รับ EP นอกเหนือแบบนี้นั่นเองนะครับ มากน้อยแล้วแต่วัตถุดิบที่เขาสั่งนะครับผมหรือตัวละคร NPC ที่มาซื้อของกับเรานั่นเองนะครับ ของพวกนี้เราสามารถหาได้จากในสวนเลย หรือเราจะซื้อเอาจากตลาดกลางก็ได้เหมือนกันมีขายนะครับ นี่เลือกไปในส่วนของหัวข้อสวนเดี๋ยวผมซื้อปลาตัวนี้มาเลยแล้วกันนะครับ 3,000 กว่าหอยนะครับผมแล้วก็กดขายเขาผมก็จะได้รับ EP มาแล้วนั่นเอง ซึ่งของทุกอย่างเนี่ยเราสามารถหาได้จากสวนเลยนะครับ ก็พยายามมานั่งปลูกของด้วยเลยแล้วกันนะครับผมอีกทั้งเนี่ยในกรณีที่เราไปตกปลาได้มาเกิน เราสามารถเอาไปตั้งขายได้ หรือเราไปขุดแร่ได้มาเกิน ซึ่งมันจำกัดจำนวนต่อวันนะครับ ก็ไปตั้งขายได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมต้องตั้งขาย ดูแล้วกันนะฮะไอเทมนี่เห็นไหม ก็จะมีขึ้นอยู่ในหน้านี้นั่นเอง ถูกแพงแล้วแต่วัตถุดิบหรืออุปกรณ์ชิ้นนั้นๆนะครับ ต่อมาข้อที่3นะครับนั่นก็คือกล่องเพลง ในกล่องเพลงนี้นะครับก็จะมี EXP อยู่ ซึ่งเราสามารถหาได้จาก อาณาจักรตรงนี้นะครับส่งคุ้มกัน ซึ่งเขาจะให้เราเนี่ยทำภารกิจ 5 ครั้งนะครับในการเดินไปเดินมาคุ้มกันนะครับ ซึ่งใช้ระยะเวลาไม่นานเราก็สามารถปล่อยออโต้ไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เรารับภารกิจแล้วนะ เมื่อเราทำครบ 5 ครั้งนะครับ เราก็จะได้รับกล่องเพลงมา 1 อันต่อ 1 วันนะครับ เราก็ไปเต้นกับเพื่อนๆก็ได้เพื่อที่เราจะได้ EP ได้ไวมากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องเต้นนาน ถ้าไปเต้นคนเดียวเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลานานมาก ต่อมาหัวข้อที่ 4 นะครับนั่นก็คืออีเวนต์หรือกิจกรรมประจำวัน อันนี้ไม่ควรพลาดอย่างมากนะครับ เพราะว่าบางกิจกรรมจะให้ EP นอกเหนือของเราเป็นล้านเลย โดยที่ไม่ถูกจำกัดนะครับ อย่างเช่น กิจกรรมสงครามแดนหิมะที่จะเปิดในช่วง 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม 45 หลายๆ คนคงงงว่า เอ๊ะทำไมเขาไปไวจัง เพราะว่ากิจกรรมพวกนี้นั่นเองนะครับ และอีกอย่างที่สำคัญเลยก็คือ กิจกรรม 12 กลุ่มดาวนะครับ ที่วันหนึ่งเราจะสามารถลงได้ 5 ครั้ง ซึ่งจะมีระดับดาวตาม monster การที่เรายิ่งตี monster ที่ดาวสูงนะครับ เราก็จะได้รับ EP ที่สูงมากขึ้น อย่างในกรณีที่ผมตี monster 5 ดาวนะครับ ผมจะได้ EP อยู่ประมาณ190,000นะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้า 8 ดาวก็บอกเลยว่าได้โคตรเยอะนะฮะ จะเห็นความต่างในเรื่อง EP นอกเหนืออย่างมากนะครับ หลังจากนั้นที่เราลงกิจกรรมพวกนี้เสร็จแล้ว เราก็เอามาแลกแต้ม skill นะครับเพื่อที่เราจะสามารถเปลี่ยนอาชีพได้นั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมก็job อยู่ที่ 50 แล้ว เดี๋ยวผมกด up ไปก่อนเลยแล้วกันปั๊บแล้วก็ไปทำการเปลี่ยนอาชีพได้เลยนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะติดอยู่ที่ช่วงเลเวล 50 แล้วมี job EP อยู่แค่ 48 เท่านั้นนะครับ ในช่วงระยะเวลา 7 วัน ซึ่งบางคนเนี่ยไป 50 หรือ 51 เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเขาทำกิจกรรมแบบนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาหัวข้อที่ 5 นะครับ ในช่วงระดับเลเวลของเราเนี่ย มันก็จะมี NPC มาให้เราสู้หรือ quest สีเหลือง เราสามารถกดดูได้ที่minimap เลยนะครับ การที่เราจะสู้กับ NPC มันก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเป็น quest สีเหลืองเนี่ย มันก็จะขึ้นตาม map นะครับ เป็นเครื่องหมายตกใจ ถ้าขึ้นปุ๊บเราก็ไปทำได้เลย แต่มันจะได้รับ EP น้อยหน่อยนะครับ แต่ก็เป็นตัวช่วยหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่ EP ไม่พอในการเปลี่ยนอาชีพนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปคุยนะฮะ อย่างเช่นตัวนี้นะฮะโรมิโอเราก็จะได้รับ EP 16,000นะครับ พร้อมกับไอเทมที่ช่วยเสริมสร้าง status ของตัวละครด้วยนะครับ เราก็กดสู้ไป แต่อันนี้นะฮะเราต้องเล่นแบบคนเดียวนะครับ ผมไม่สามารถตั้งปาร์ตี้ในการสู้ NPC ได้นะ อ่ะ กดตุยเข้าไปฮะ นั่ง auto บาง NPC เราต้องไปสู้ใน map ของเขาเลยนะครับ กดเข้าไปฮะตบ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 ปั่นก่อน จังหวะนี้กลุ่มโจรมาหวด หวด หวดเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็กดรับของรางวัลนะครับ เราก็ได้รับ EP มาแล้ว แล้วก็ผลไม้อีกนิดหน่อยนั่นเอง ก็กดทำการกินเข้าไปได้เลย เห็นไหม BR ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แบบนี้นั่นเอง หลังจากที่เรา job 50 เรียบร้อยเลเวล 50 ขึ้นไปเรียบร้อยนะครับ เราก็จะสามารถทำ quest เปลี่ยนอาชีพได้นะครับ ซึ่งใน 1 อาชีพเนี่ยก็จะมี 2 คลาสให้เราเลือกนะครับ อย่างเช่นนักเวทก็จะมีนักเวทเพลิง นักเวทน้ำแข็งนะครับ ซึ่งนักเวทเพลิงก็จะเกริ่นคร่าวๆนะครับ จะเก่งทางด้าน stun ศัตรู burn damage ได้ดีมากนะครับ เหมาะกับการลงดันทำ damage เป็นวงกว้าง skill หมู่ burn สถานะติดไหมและสามารถดึงระยะได้นะครับ ในเรื่อง PP เนี่ยอาจจะ drop นิดนึง ต่อมาในส่วนของนักเวทน้ำแข็งนะฮะก็จะเด่นทางด้านสถานะ CC slow ศัตรูแช่แข็งศัตรูได้นะครับ ก็เหมาะกับการดึงระยะหรืออยู่แนวกลางๆ หรือหลังนะครับของการต่อสู้ guild war ซึ่งเขาก็จะหนักไปทาง guild war มากกว่า การต่อสู้แบบเดี่ยวๆเนี่ยอาจจะ drop นิดนึงลงดันสามารถช่วยเคลียร์มอนได้นะครับ แต่ไม่เหมาะกับการสู้บอส เพราะว่าบอสเนี่ยจะไม่ค่อยติดสถานะต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น slow หรือแช่แข็ง ฉะนั้นนักเวทน้ำแข็งเนี่ยก็เอาไว้ guild war เป็นหลักๆ แล้วกันนะครับ ในกรณีที่เราได้สายที่ถูกใจแล้วนะครับ เราก็กดไปเปลี่ยนอาชีพได้เลยนะฮะก็กดทำ quest ดำเนินตามปกติให้เรียบร้อยนะครับ quest ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีอะไรมากนะฮะเดินตามตีมอนไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมลากมอนมาตีเลยแล้วกันเนาะ เมื่อเราทำ quest เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะพาเรามาสู่วิหารแห่งการเปลี่ยนอาชีพนะฮะ ก็เราสามารถดูได้เลยนะครับ กดขอพรเลือกสู่เส้นทางของเราที่เราจะเปลี่ยนไป ตรงตัวตามเนื้อเรื่องที่เปลี่ยน ก็ผมจะไปทาง นักเวทน้ำแข็งนะครับ ตั้งใจมาแบบนั้นตั้งแต่แรกแล้ว กด และแล้วเราก็เปลี่ยนสู่เมดน้ำแข็งนะครับ เราก็จะได้รับชุดใหม่มาด้วย แบบนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งเราก็สามารถ re skill ได้เลยนะครับในระหว่างนี้กด reset นะครับไม่จำเป็นต้องอัพใหม่แล้วแต่การที่เราจะอัพคลาสที่2ได้เนี่ยเราต้องมี point skill อยู่ที่40 ก่อนนะครับก็ให้ไปทำการอัพ skill ที่เราใช้งานหรือไม่ใช้งานหรืออัพ skill ใช้ร่วมก็ได้เหมือนกันนะครับในการเพิ่ม damage ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เราจัดการอีกทีแล้วกันนะครับในที่นี้นะครับผมจะอัพเป็น skill เวท stun นะครับผมแล้วก็เพิ่มโอกาส critical ของ skill อื่นๆส่วนน้ำแข็งเนี่ยเดี๋ยวผมจะลง 5 แล้วกันเนาะปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ลงอันนี้ไปอีก 5 แล้วก็ไปลง skill ของคลาสนักเวทได้เลยนะครับในที่นี้ก็จะมีอยู่หลาย skill มากๆเลยแต่มันจะปลดล็อกตามเลเวลของตัวละครอีกทีนึงก็จะมี 50 54 58 แล้วก็ 62 ซึ่งเราลอง 62 แล้วเราค่อยดอง job ในตอนนั้นก็ได้เหมือนกันในกรณีที่เราอยากแลกแต้ม job หรือแต้ม skill เยอะๆนะครับ ในที่นี้ผมจะเอา skill นี้มาใช้ก่อนแล้วกันนะฮะมือเดี๋ยวค่อยไปลองทดสอบอีกทีว่ามันจะแรงเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหนแล้วก็เอาความแรงของ damage เพิ่มขึ้นด้วยเลยแล้วกัน เอาล่ะที่เหลือก็ไปจัดสรร skill ให้ดีๆแล้วก็ไปทำการใช้งานได้เลยนะครับ และนี่แหละก็คือวิธีการเก็บ EP อาณาจักรและก็ EP นอกเหนือนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับใครที่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็หา EP ยังไงมาเปลี่ยนอาชีพกันเห็นเขาเปลี่ยนอาชีพและทำไมเรายังเปลี่ยนไม่ได้นะครับก็ลองเอาไปปรับดูแล้วกันคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้าถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์หรือคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ ทิ้งไว้หน่อยนะฮะขอตัวลาไปก่อนใน part นี้เจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ